สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งในคุณครูโสฬส ลีลาวัฒนาในการเรียนออนไลน์แบบพิเศษบทที่ เจ็ด ผึ้งเงื่อนไขใน code dot org ครั้งที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเป็นฉากที่ สาม ของบทที่ เจ็ด นะครับ เราเรียนไปแล้วว่าเรามีคำสั่งถ้า ทำถ้าอะไรจะทำอะไรนะครับ ดังนั้น แหมยังเหลือเวลาก่อน คราวที่แล้วคุยเรื่อง คิว อาร์ code ใช่ไหมครับ คิว อาร์ code เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเราระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนหน้าไม่มี คิว อาร์ ก็เป็นบาร์โค้ดลักษณะนี้ครับ บาร์โค้ด ซึ่งไอ้บาร์โค้ดเนี่ยมันจะใช้ในพวก หลังหลังหลังผลิตภัณฑ์ต่างๆ หลังหนังสือ หลังอะไรอีก หลังห่อขนมในซองมาม่า ฉลากสินค้าต่างๆ มีบาร์โค้ดหมดโดยเฉพาะในห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนเราก็มีบาร์โค้ดให้ใช้ บาร์โค้ดเนี่ยมันรับรหัสได้จำกัดครับ ส่วนมากข้างใต้บาร์โค้ดจะมีเลข ดังนั้นเขาก็เอาเลขเนี้ยไปลิงก์กับคอมพิวเตอร์ขึ้นทะเบียนเลขที่ลงทะเบียนไว้ เช่นหนังสือเล่ม ศูนย์ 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 หนึ่ง เนี่ยคือหนังสือภาษาไทย ศูนย์ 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 สอง คือหนังสือภาษาอังกฤษเป็นต้น แต่ด้วยความที่มีแต่ตัวเลขเนี่ยข้อมูลมันเลยแคบครับ พอพัฒนาเป็น คิว อาร์ code เนี่ยมันข้อมูลมันกว้างมาก เพราะมันลงตัวหนังสือได้ด้วย สัญลักษณ์พิเศษได้ด้วย มันเข้าสู่เว็บไซต์เชื่อมโยงไปที่ต่างๆได้ จึงไม่แปลกที่เราจะคุ้นเคยกับการคนละครึ่งจริงไหมครับ อ่า ตอนนี้ครูใช้สิทธิ์หมดแล้วนะ คุณพ่อคุณแม่ใคร ไม่ลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยน่าเสียดายนะครับ ไหนๆเราเป็นคนไทยแล้วครับ เรามีบัตรประชาชนแล้วเราใช้สิทธิ์ของเราครับ <laughs> จะท่านจะสองนิ้วสามนิ้วสีแดงสีเหลืองสีชมพูอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่สิทธิ์นี้ถ้าไม่ใช้เนี่ย คนอื่นก็อาจจะเอาไปใช้แทนได้นะ ครูก็ไม่รู้ว่าใครจะไปใช้หรอกนะครับ แต่ว่าสิทธิ์เราเราใช้เถอะครับ สามพัน บาท อย่างน้อยเอามาซื้ออาหารให้ลูกๆท่านกินก็ได้ ครูเนี่ยใช้หมดแล้วครับ <laughs> ครูก็เงินเดือนไม่เยอะนะ ต้องใช้คนละครึ่งครับ คนละครึ่งก็เป็น คิว อาร์ code เหมือนกัน แม่หนึ่งนาทีกว่าแล้ว ไปเริ่มเรียนกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ อ่าเราโฮมรูมกันอย่างจำกัดนะ นาทีหนึ่งก่อนเริ่มเรียนนะครับ ผึ้งบอกว่าตอนนี้ฉันแค่ต้องการน้ำผึ้ง เมฆเหล่านี้บางก้อนอาจจะมีรวงผึ้งซ่อนอยู่ ดังนั้นเช็คเมฆด้วย อ้าว ผึ้งบอกว่าผึ้งไม่ต้องการน้ำหวาน ผึ้งต้องการ ผึ้งต้องการอะไร ต้องการทำน้ำผึ้งแล้ว ดังนั้นผึ้งบอกว่าให้เอารวงผึ้งแทน เอาเนคท่าแทน ไม่เอา เอา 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 ผึ้งต้องการรวงผึ้งเพื่อทำฮันนี่นะครับ ดังนั้นเขียนโปรแกรมยังไงครับ เขียนโปรแกรมยังไง เอากดหยุดเพื่อคิดก่อนนะ แต่ว่า สิ่งแรกที่เราต้องรู้คือมันต้องเดินหน้าก่อนใช่ไหม เดินหน้าแล้วก็เดินหน้าไปที่อันนี้ใช่ไหมครับ อ่ะลองดูสิ เดินหน้าเดินหน้านี่ไงต้องทำอะไรสักอย่างกับก้อนเมฆก่อนครับนี่ไงเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้เก็บทั้งนั้นที่มันมีก็ได้ผึ้งบอกว่า ขอคำใบ้หน่อยให้หันซ้ายก่อนอ้าวผึ้งบอกให้หันซ้ายก่อน ไปหน้าไปไปหน้าหันซ้ายเอาลองดู หน้าหน้าเอ้ยไปหน้าสองที เอาไหม ไปหน้าไปหน้าหันซ้ายไปหน้าไปหน้าหันซ้ายวืบอ่า ทีนี้ทำไงต่อล่ะบางทีมันเป็นรวงผึ้งบางทีมันก็เป็นอย่างอื่นบางทีมันก็ไม่มีอันนี้มีใช่ไหมอันนี้ไงไม่มีแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นเอ้าลองคิดดูจ้า มา ขั้นแรกนะครับเอาทำซ้ำก่อนเลยเพราะอะไรเพราะระยะตรงนี้มันเท่ากันหนึ่งช่องสองช่องหนึ่งช่องสองช่องใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อเพิ่งเดินสองช่องปุ๊บมันจะเจออะไรบางอย่างสองช่องปุ๊บเจออะไรบางอย่าง มันจะเดินวนแบบนี้ก็ได้เจออะไรบางอย่างเจออะไรบางอย่างอันนี้ก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับดังนั้นใช้ทำซ้ำเลยครับอ่าทำซ้ำเลยนะครับแล้วไปหน้าสองครั้งก่อน จากนั้นจากนั้น ไปหน้าไปหน้าจากนั้นทำไงต่อครับทำไงต่อครับ เอาเงื่อนไขมาใส่ครับ จากนั้นเอาเงื่อนไขแล้วบอกถ้าอยู่ที่รังผึ้ง ให้ เก็บน้ำผึ้งสิครับ จริงๆใครฉลาดเนี่ยแอบดูก็ได้นะขอบขอบสีนี้ก็คือผึ้งใช่ไหมไอ้รังผึ้งใช่ไหมถ้าเป็นดอกไม้เป็นสีชมพูใช่ไหมครับแล้วแต่นะ จากนั้นเดินเดินไปเช็คก่อนถ้ารังผึ้งผลิตถ้าไม่มีรังผึ้งก็ไม่ผลิตแล้วก็ให้หันซ้ายครับมันก็จะเกิดแบบนี้ครับ อลองทำซ้ำครั้งเดียวก่อนนะครับไป เดินหน้าเดินหน้าเจอรังผึ้งเก็บแล้วหัน ก็ยังไม่ผ่านเพราะนั้นต้องทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือให้เดินหน้าเดินหน้า แล้วดูว่ามีรังผึ้งหรือเปล่าถ้ามีก็เก็บถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเก็บแล้วก็หันอีกรอบเพื่อรอการคำสั่งต่อไป รอการคีย์คำสั่งต่อไปเอาลองดูครับโค้ดที่ได้คือแบบนี้ครับไปหน้าไปหน้าอยู่รังผึ้งเก็บน้ำผึ้งแล้วหันซ้ายไปไปหน้าไปหน้า เก็บน้ำผึ้งไปหน้าหน้าเก็บน้ำผึ้ง ผ่านแล้วครับแบบนี้แม่สี่นาทีกว่าพบกันใหม่ครั้งหน้าแล้วมาเจอกันกับด่านที่สี่ของบทที่เจ็ดผึ้งเงื่อนไขวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ